คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการหากล่องของขวัญสีแดงตึงๆนะเพื่อจะลุ้นรับทางด้านของผ้าคลุมแดงในกิจกรรมวันคริสต์มาสไปดูคลิปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits ในกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับผมอยากรู้ว่ากล่องแดงหายังไงนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกวิธีนะครับผมแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้กล่องแดงไปเปิดนะครับบอกเลยว่าในกล่องของขวัญสีแดงเนี่ยมีแต่ของ rare ๆของตึงๆแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นน่าจะมีผ้าคลุมด้วยนะสำหรับผ้าคลุมแดงซานต้านั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมนี้แล้วก็จะมีทางด้านของหมวกเฮ้ยไม่ใช่หมวกเอลเนี่ยหมวกเอลต้องใช้ token candy ซื้อเอาเลยนะครับแล้วก็หมวกซานต้าสีแดงเนี่ยก็ซื้อเหมือนกันนั่นเองนะครับอยู่ในส่วน NPC ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าเลยตรงนี้ครับนี่ เราสามารถคุย NPC นะครับแล้วก็มันจะเป็นของ Limited Time นะย้ำว่าเป็นของ Limited เลยนะครับเรากดตรงนี้จากนั้นก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาไหนจะเอาหมวกเอลหมวกซานต้าหรือว่าจะเป็นเรือเร็วได้หมดนะครับตอนนี้ พี่มีโทเค็นนะครับ candy อยู่ 2,000 นะครับอ่ะแต่ว่าถ้าซื้อซ้ำไม่ได้นะมันจะขึ้นแบบนี้นี่ครับถ้ามีแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะลองอีกอันนึงเป็นหมวกซานต้าสีแดงนะครับปุ๊บแล้วก็กดซื้อไปมันจะขึ้นแบบนี้เลยถ้าเรามีไอเทมแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงราคา 1,000 โทเค็นเลยนะโคตรแพงนะครับนี่ครับซื้อปุ๊บได้ครับมันจะเด้งบอกเลยว่าเรามีไอเทมอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนผ้าคลุมแดงเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้โทเค็นซื้อได้นะครับเราต้อง drop จากกล่องของขวัญนั่นเองนะพี่ถึงบอกนะครับว่า กล่องของขวัญเนี่ยมันมีหลาย ยังไงหลายระดับนะไม่ว่าจะเป็นกล่องขอบทองหรือว่าขอบแดงนะครับมีหมดนะครับบอกเลยว่าระดับเนี่ยโคตรเยอะนะครับส่วนวิธีการนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไล่ตั้งแต่ ระดับแรกกันดีกว่านะครับระดับแรกก็จะเป็นกล่องทั่วไปนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะกล่องทั่วไปก็จะเป็นกล่องแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเอ่ยพี่มีอยู่นะพี่เหลือไว้กล่องหนึ่งนะครับนี่ครับกล่องทั่วไปแล้วก็จะมีทางด้านของ แต่ละสีอันนี้พี่สีอะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะกล่องนี้เป็นสี ปึ๊บ กล่องนี้เป็นสีน้ำเงินก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงสีนู่นสีนี่นะครับสำหรับกล่องของขวัญเนาะแล้วก็จะมีระดับแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับกล่องพวกนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของผลปีศาจที่อยู่แบบว่าราคาหลักทรงหลักแสนนะครับนี่ครับประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ดวงเราว่าจะเปิดได้ผลไหนนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางด้านของ กล่องของขวัญสีแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นนี่ครับขอบสีแดงแบบนี้มีโอกาสที่จะได้ผ้าคลุมแดงด้วยนั่นเองนะครับผมตอนนี้พี่ก็ไม่มีนะผ้าคลุมแดงเห็นไหม ก็หาตามหาอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้มีแค่หมวกเอลแล้วก็หมวกซานต้านะนี่ครับก็คือใช้โทเค็นซื้อได้เลยนะครับใช้ token candy ซื้อได้เลยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการหา token candy พี่ก็มีสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำยังไงหายังไงถึงจะได้โทเค็นนี้ได้ไวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ drop ง่ายนั่นเองพี่สอนไว้หมดทุกอย่างแล้วในช่องพี่เลยนะครับส่วนคลิปนี้ มาทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเปิดกล่องนี้ก่อนละกันก่อนที่จะมาบอกแท็กติกการหากล่องแดงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเปิดเลยละกันดูซิว่าที่พี่จะได้ผลอะไรนะครับปุ๊บ ดูซิปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> ขอเก็บไปเลยแล้วกันจัดเก็บได้ไหมโอเคแล้วก็ลืมอธิบายไปอย่างหนึ่งนะครับส่วนใครที่มีช่องเก็บผลนะครับผม ช่องเก็บผลไม่เยอะเนี่ยสมมุติมีอยู่5ช่องนะครับเวลาเรา เก็บกล่องของขวัญเนี่ยมันจะเก็บได้สูงสุด5กล่องนะครับ ถ้าใครอยากเก็บได้เยอะเราต้องมาเปิดนะครับเราต้องมาเปิดตรงนี้ เปิดตรงไหนเอ่ยต้องซื้อตรงนี้ครับนี่ครับที่เก็บผลปีศาจ ถ้าใครมีเปิดไว้20ช่องก็คือสามารถเก็บของกล่องของขวัญนี้ได้20ช่องเลยนะพี่ลองมาแล้วนะครับผมอันนี้ต้องเปิดช่องนะครับถ้าใครเป็นสายเก็บกล่องเนาะนะครับทีนี้ วิธีการเก็บกล่องแดงทำยังไงนะครับต้องขอบอกนิดนึงนะสำหรับใครที่อยู่ในเซิร์ฟนานๆนะครับแล้วก็ อยู่ในเซิร์ฟเล่นบ่อยๆแล้วก็ฟาร์ม หาโทเค็นนานๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สูงครับสำหรับกล่องตรงนี้นะครับเป็นกล่องสีแดงนะย้ำว่าเป็นกล่องสีแดงเป็นกล่องโทเค็นสีแดงเวลาเราเปิดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ของ rare ของดีนะครับเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมแดงหรือว่าเป็นผลแดงนู่นนี่นั่นนะครับมีโอกาสได้เยอะสุดๆแล้วนะครับไม่เหมือนกล่องที่พี่เปิดเมื่อกี้นะก็คือมีโอกาสน้อยที่จะได้แบบผ้าคลุมบอกเลยว่าน้อยมากนะครับเอาง่ายๆคือเราต้องอยู่ในเซิร์ฟนานๆแล้วก็ยังไงพยายามอยู่ในเซิร์ฟแล้วก็ฟาร์มนะครับฟาร์มโทเค็น candy แล้วก็ มาเกาะคริสต์มาสนะครับเพื่อจะ กดนะครับกดเอากล่องของขวัญนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับพยายามอยู่ในเซิร์ฟประมาณ 5-6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับถ้าใครมีเวลาเล่นเนาะก็พยายามอยู่ในเซิร์ฟนานๆนะครับ on เซิร์ฟนานๆนั่นเองนะครับเพื่อจะมีโอกาสที่เราจะได้ทางด้านของกล่องของขวัญสีแดงมานั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้ใครที่สนใจไก่ตัน Blox Fruits ตอนนี้ผลมังกรผลเยติบอกเลยว่าเว็บเลสช็อปเขาลงสต็อกแล้วนะครับผมใครสนใจมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจไก่ตันผลเยตินี่ครับลงสต็อกเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าจะเป็นผลแก๊สผลมังกรมีหมดนะผลมังกรถาวรก็มีนะครับหรือจะเป็นเผ่า V4 Tier 10นะผลคิสเนตในกล่องนู่นนี่นั่นมีครบเต็มระบบปลอดภัยแน่นอน 100% ลิงก์เว็บเลสช็อปอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาบอกวิธีการหากล่องโทเค็นนะไม่ใช่กล่องโทเค็นเนี่ยเป็นกล่องของขวัญสีแดงนะครับเพื่อจะมาลุ้นของเทพของ rare ของตึงนั่นเองนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูหรือว่าใครที่มีสูตรอื่นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ